พี่ไม่โอ้ช้ำหมดแล้วเนี่ย
<laughs>
เออ
เออ
พี่มันช้ำหมดแล้ว
บังกะลีสลาโฮ
ของไม่หมดทุกภาษา อันนี้แกเฮาอันนี้แกเฮาสวายจี
อืม
ไม่ยังแกเฮาสวายสวยไหม
สาวกัมพูชาเออสาวเวียดนามรีวิวครับ
อันนี้สวยไหม
สวย แต่ไม่สวยเท่าเธอ
โอ้
เธอสวยกว่า
อุ้ยเนี่ย เห็นนะ
អានេះគឺជាស្វាយដែលនិយាយទៅគេเก็บរួចអស់ហើយតែវានៅលងមួយមួយពីរពីរ
មើល
อืม ลูกสวยๆมึงเสือกไม่รีวิวมึงเสือกรีวิวลูกขี้เหร่นะ
នេះទាំងអស់គ្នាមើលនេះអានេះគេហៅអូអូអូพี่ไม่โอ้ช้ำหมดแล้วเนี่ย
<laughs>
เออ
เออ
พี่มันช้ำหมดแล้ว
บังกะลีสลาโฮ
ของไม่หมดทุกภาษา อันนี้แกเฮาอันนี้แกเฮาสวายจี
อืม
ไม่ยังแกเฮาสวายจี
เออ
อันนี้ต้มเดิมมาឆ្ងាញ់ណាស់
เออ
อันนี้ต้มเดิมอันนี้មកសួនមកវី
อืมตรงมะม่วงอาบี เออกูฟังออกคำเนี้ย
นี่นี่แล้วมันนั่งเกิด
อ่า
เนี่ย มาใกล้ๆมาใกล้ๆเดี๋ยวเนี่ยมือ
អានេះគឺជាស្វាយដែលនិយាយទៅគេเก็บរួចអស់ហើយតែវានៅលងមួយមួយពីរពីរ
មើល
อืม ลูกสวยๆมึงเสือกไม่รีวิวมึงเสือกรีวิวลูกขี้เหร่นะ
เอ้ยนี่ไม่มันอยู่ข้างบนนี่มันเก็บไม่ถูกเนี่ยพี่บี เนี่ย ซูมไปข้างเลยอะซูมไปข้างบนอะ
ซูมตังเฮเลอะ ซูมซูมซูมตังเฮเลอะ
มันสูงมันเก็บไม่ได้
เออ
เนี่ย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 พี่บี อันนี้สะอาดอ่ะอันนี้สวยไหม
สาวกัมพูชาเออสาวเวียดนามรีวิวครับ
อันนี้สวยไหม
สวย สวย แต่ไม่สวยเท่าเธอ
โอ้
เธอสวยกว่า
โอ้
เธอสวยกว่า
อุ้ยเนี่ย เห็นนะนู้นอ่ะอีกลูกนึง
อืม มะม่วงไม่สวยเท่าเธอหรอก เธอสวยกว่า
นี่อันนี้ต้มดาว
เออแต่ตรงเตาเนอะ ตรงเตาเนอะ
นี่อุ้ยละออเหรอ
เออละอ่อนละ
อุ้ยเนี่ยมือ
แม่มือ
เดิมอ่ะ เฮ้ย
นี่สวยว่ะ
สะอาดอ่ะ
สวยว่ะ
งามอ่ะ
สวยสวย มะม่วงนะ
โอ้ยច្រើនណាស់នេះអានេះក្រាដើមមើលមិនបេះផងចាប់បេះបេះអស់លីង พอยัง
สวัสดีครับนะ
สวัสดีครับ